สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็พบกับช่อง b&m Channel กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมารีวิวสินค้ากันอีกแล้วนะครับตัวนี้นะครับเป็นหน้ากากเชื่อมนะครับแบบสวมหัวนะครับเป็นเลนส์แบบปรับแสงออโต้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับแล้วก็จะมาทดสอบเชื่อมให้ดูกันนะครับว่าอาการมองเห็นเป็นยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชมมาแกะดูกันเลยครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเลนส์ออโต้นะครับปรับแสงออโต้เลยนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าวัสดุมันบางนะครับบางไปนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็เหมาะสมกับราคานะครับท่านผู้ชมดูความบางนะครับ ราคานะครับตัวนี้นะครับแค่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบสองบาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมใส่โค้ดส่งฟรีนะครับส่งฟรีมานะครับราคาแค่หนึ่งร้อยสามสิบสองบาทก็ถือว่าโอเคนะครับน่าจะใช้งานได้นะครับ ครับท่านผู้ชมก็มาสรุปกันสักนิดหนึ่งนะครับของหน้ากากเชื่อมปรับแสงออโต้ตัวนี้นะครับก็ถือว่าในส่วนของการปรับนะครับ ก็ถือว่าความไว ใช้ได้อยู่นะครับท่านผู้ชม สำหรับผมนะครับการเชื่อมนะครับก็ยังไม่เก่งนะครับอันนี้นะครับทำคลิปขึ้นมานะครับเพื่อรีวิวหน้ากากนะครับท่านผู้ชม ดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อใครที่มองหาอยู่นะครับ การใช้งานก็ถือว่าโอเคนะครับราคาไม่แพงนะครับใช้งานได้จริงนะครับสินค้าตรงปกนะครับท่านผู้ชมราคาแค่หนึ่งร้อยสามสิบสองบาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมเก็บโค้ดส่งฟรีเอานะครับท่านผู้ชมถ้าไม่เก็บโค้ดนะครับจะมีค่าส่งบวกเพิ่มนะครับ นะครับวัสดุนะครับก็เหมาะสมกับราคานะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับ การใช้งานก็โอเคนะครับนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมคนไหนสนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับไปกดดูกดซื้อกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ b&m นะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับนะครับดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อใครหาอยู่นะครับนี่ครับใช้งานได้จริงนะครับ ความคงทนก็ดูระยะยาวนะครับนะครับรีวิวคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่กด Subscribe นะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชม นะครับยังไงผมก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการกดติดตามการรับชมนะครับสวัสดีครับ